สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน วิเคราะห์เกมเรื่อง by Jackky ขอเสนอ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลวันนี้ หงแดงลิเวอร์พูลพลาดขึ้นท็อปโฟร์ หงแดงลิเวอร์พูลแม้จะได้ซาดิโอมาเน่ซัดขึ้นนำทว่าช่วงท้ายเกมครึ่งหลังโดนลีดยูไนเต็ดไล่ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้แบ่งแต้มกันไปส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนนรั้งอันดับที่ หก เหมือนเดิม โดยตามหลังอันดับที่ สี่ เวสต์แฮมถึง สอง คะแนน ส่วนลีดยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบ มี สี่สิบหก คะแนนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดมันเดย์ไนท์เมื่อคืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา ระหว่างเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดอันดับ สิบ เปิดรังรับการมาเยือนของแชมป์เก่าลิเวอร์พูลที่รั้งอันดับ หก โดยเกมแรกที่แอนฟิลด์นั้นเป็นหงแดงที่เบียดเอาชนะยูงทองไปอย่างสนุก สี่ ประตูต่อ สาม มาเซโล บิเอลซาพาลีดชนะรวดในลีกมา สาม นัดติดแล้วก่อนหน้านี้ ล่าสุดบุกไปเชือดจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมนี้ไร้ลาฟินยาแข้งตัวเก่งที่บาดเจ็บแนวรุกวางแพทริกบัมฟอร์ดหน้าเป้าโดยมีเอลแดร์คอสตาและแจ็คแฮริสันไปเกมริมเส้น ส่วนฝั่งหงแดงฟอร์มล่าสุดแม้เสมอกับเรอัลมาดริดในบ้าน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ แต่รวม สอง นัดร่วง แปด ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีก ส่วนผลงานในลีกล่าสุดเฉือนชนะแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อ หนึ่ง เกมนี้เจนคอปถอยฟาบินโยยินสเตอร์คู่กับโอชานคาบัก ส่วนในกลางมีตีเอโก้ฟันเกมร่วมกับเจมิเนอร์และจอร์จิโยไวนาดุม ขณะที่สามแนวรุกดรอปโมเมดซาร่าเป็นสำรองให้ดิโอโกโชตาราตะข่ายร่วมกับโรเบโตเฟมิโนและซาดิโอมาเน่ จบเกมลีดยูไนเต็ดเสมอกับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้หงแดงทำแต้มชวดโอกาสขึ้นท็อปโฟร์หลังมีเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนนหลังอันดับ หก เหมือนเดิม โดยตามอันดับที่ สี่ อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึง สอง คะแนน ส่วนลีดอยู่อันดับ สิบ มี สี่สิบหก คะแนน บิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกตอบรับ Super League หกสโมสรในพรีเมียร์ลีกเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยูโรเปียน Super League บิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกประกอบไปด้วยอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยืนยันแผนการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้แม้จะถูกคัดค้าน มีรายงานออกมาว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ แผนการเหล่านั้นได้รับการยืนยันในเย็นวันนั้น โดยมีเอซีมิลาน แอตเลติโกมาดริด บาร์เซโลนา อินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส และเรอัลมาดริดเข้าร่วมเป็นผู้ก่อตั้งลีก โดยมีอีกสามสโมสรที่คาดว่าจะตามมาก่อนเปิดฤดูกาล การเคลื่อนไหวดังกล่าวส่งผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่จัดตั้งขึ้นโดยยูฟ่าและถูกประณามจากหลายฝ่าย อย่างไรก็ตามยูฟ่าได้ผลักดันแผนการของพวกเขาสำหรับรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ได้รับผลกระทบ โดยอเล็กซานเดอร์เชฟฟินเปิดเผยแผนการในขณะที่เขาได้เข้าพบสโมสรที่แยกออกไป โดยมีเจมี่ คาร์ราเกอร์และแกรี่ เนวิลอยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นที่ไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งลีกใหม่ครั้งนี้ ต้องติดตามกันนะครับว่าการก่อตั้งลีกจะเกิดขึ้นจริงอย่างที่เป็นข่าวหรือไม่ สเปอร์ปลดโชเซ่มูรินโญ่เส้นผลงานแย่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ปลดโชเซ่มูรินโญ่ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจาก สิบเจ็ด เดือนที่รับหน้าที่ผู้จัดการทีมเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สโมสรประกาศแผนการที่จะแยกตัวออกไปและก่อตั้งยูโรเปียน Super League ของตัวเอง โชเซ่มูรินโญ่ยอมรับการกลับมาของเกเรเบลอย่างไม่เต็มใจในการย้ายทีมครั้งนี้โดยมีดานิเอล เรวีอยู่เบื้องหลังเป็นเหตุผลหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ลดลงระหว่างเจ้าของและผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ โค้ชชาวโปรตุเกสถูกไล่ออกในเช้าวันจันทร์หลังจากผ่านไป สิบเจ็ด เดือนจากฟอร์มที่กลับมาย่ำแย่สเปอร์อยู่อันดับที่ เจ็ด ในพรีเมียร์ลีกและห่างจากกลุ่มท็อปโฟร์ถึง ห้า คะแนน ท็อตแนมเป็นหนึ่งใน หก สโมสรของอังกฤษที่ต้องการเข้าร่วมการแข่งขัน Super League ยุโรปรวมถึงเรอัลมาดริดบาร์เซโลนาและยูเวนตุส เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการประกาศนี้ก็มีการตัดสินใจปลดมูรินโญ่แม้ว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับข่าวนั้นก็ตาม เรวี่เจ้าของสเปอร์ตัดสินใจที่จะไล่อดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีหลังจากเสมอกับเอเวอร์ตันสองประตูต่อสอง รอยแตกภายในทีมเกิดขึ้นอย่างมากกับเบลที่ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว ตามรายงานของเทเลกราฟนักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายเข้ามาเพื่อกดดันมูรินโญ่และข้อตกลงดังกล่าวเป็นแผนงานของเลวี มูรินโญ่กุนซือวัย ห้าสิบแปด ปียอมรับปีกทีมชาติเวลอย่างไม่เต็มใจนักในทีมของเขาและไม่สามารถทำผลงานได้ดีตั้งแต่เขากลับมาเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับดาวเตะชาวคาร์ดิฟที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียง สิบสี่ นัด มูรินโญ่และเบลได้กระทบกระทั่งกันในเกมลอนดอนเหนือดาร์บี้นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายหลังจากที่ดาวยิงที่ยืมตัวมาจากมาดริดลงเล่น หกสิบ นาทีก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกและไม่ได้เห็นตั้งแต่นั้นมา มูรินโญ่ได้จัดการผู้เล่นกลุ่มหนึ่งในระหว่างที่เขาดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีทั้งแฮร์รี่วิงและเดเรอารีแต่กรณีของแกเรเบลสร้างความไม่พอใจที่สุดซึ่งมีส่วนทำให้เรวี่ตัดสินใจไล่ออกครั้งนี้ โดยไรอันเมสันและคิดพาเวลจะเข้ามาจัดการทีมจนสิ้นสุดฤดูกาลและการรับหน้าที่คุมทีมสเปอร์หวังว่าจะนำพาพวกเขาไปสู่ถ้วยรางวัลแรกในรอบ สิบสาม ปีในสุดสัปดาห์นี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกฟุตบอลคาราบาวรอบชิงชนะเลิศและจุดมุ่งหมายจนจบฤดูกาลคือการสร้างแรงผลักดันให้ผู้จัดการทีมที่จะเข้ามาเริ่มต้นฤดูกาลหน้างานนี้มีตัวเต็งที่สานต่องานอยู่แล้วทั้งเบรนแดน โรเจอร์และจูเนียนนาเกมัน ก็ต้องดูกันนะครับว่าใครจะเข้ามาครับหน้าที่แทนโจเซ่มูรินโญ่หลังจบซีซั่นนี้ ขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านที่รับชมคลิปนี้กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารครั้งต่อไปจากวิเคราะห์เกมลูกหนัง by Jackky ด้วยนะครับ